ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่นเกมที่เวลาทำคลิปเนี่ย ก็จะทำลงปกติเรื่อยๆ ตามแบบฉบับช่องทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหายไปเนี่ย ก็หายไปนานแบบ <laughs> นานเลยทีเดียว <laughs> ก็สวัสดีนะครับนะไม่ใช่ช่องไหนเลยนะครับ เป็นช่องผมเองนะ ติด Channel นะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขออภัยนะครับที่หายไปสักพักนะ ก็ไม่มีอะไรนะ มันก็เหตุผลเดิมๆนะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ เกือบแตก <laughs> นอนไปไข้อยู่สักพักเลยนะครับ เป็นอาทิตย์เลยทีเดียวนะ กว่าจะหายดีนะครับ พอหายดีเนี่ยก็ติดธุระต่ออีกนะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราจะเล่นไปคุยไปนะครับในAstroneer นะในเกม Astroneer กับติดเล่นไปเรื่อย1ตอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตอนต่อๆไปของเกมนี้หรือเปล่า แต่ว่าผมหยิบเกมนี้มาเล่นเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็หยิบมาเล่นขำๆนะ พร้อมกับเรียนรู้เกมนะ แล้วก็คุยกับผู้ชมไปด้วยนะครับ โอเคนะ ไปกันเลยนะ ใครก็ตามนะครับที่เป็นลูกซับผมมาเนี่ยก็จะชินชากับการหายไปของผมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชินเนี่ยก็ขอให้ปลดล็อก skill ชินไวๆนะครับ สู่ความเวิ้งว้างอัน แม่ระทึกสุดๆ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะนั่งกระสวยออกมาจากสถานีอวกาศนะครับ แล้วก็โดนขยะอวกาศชนเข้าให้นะ ดูเหมือนจะเป็นอุกกาบาตนะ <laughs> ชนร่วงลงมานะครับ บนดวงดาวอะไรสักอย่าง เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวsurvival crafting exploration นิดๆนะ ก็คือจะบอกว่าเป็นแบบเอาตัวรอดก็ไม่เชิงนะครับ ออกแนวไปในทางสำรวจดวงดาวสร้างสิ่งของคราฟของต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวก แล้วก็สำรวจต่อไปเรื่อยๆนะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้นนะ น่าจะประมาณนั้นมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ พูดถึงรายละเอียดของเกมนะ มันไม่เชิงเอาตัวรอดอะไม่ได้ hardcore ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แบบว่า sandbox สร้างแบบสร้างระห่ำขนาดนั้นเช่นเดียวกันนะครับ กึ่งๆ ออกไปทางสำรวจอวกาศน่าจะถูกต้องนะสำรวจดวงดาว เอาล่ะตอนนี้ภารกิจของเราคือ explore your surrounding หรือก็คือสำรวจบริเวณโดยรอบนะครับ ตอนนี้ให้มองไปที่ red beacon หรือก็คือสัญลักษณ์สีแดงตรงนั้น มองแล้วไงต่อ crash drop ship กด F เพื่อออก อุ้ย เด้งไปหนึ่งที <laughs> Basic Control นะครับ WSAD ทั่วไปนะครับ การเดินนั่นเองนะ อ่าฮะ Head toward the racket rover นะครับ ให้เราไปตรงซากของเครื่อง rover หรือก็คือรถนั่นเองนะครับ debris นะ กด space bar เพื่อ jump โอเค ตรงนี้มันเดินขึ้นไม่ได้ อ่าฮะ suffocating โอ้ โอ้ suffocating แปลว่าขาดอากาศหายใจ oh my god โอเค อ่ะ tether เขาบอกให้เราทำการเชื่อมต่อ tether เข้ากับออกซิเจนของโรเวอร์นะ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมที่มีสายโยง นี่คืออะไร oxygenator นะครับ เครื่องผลิตออกซิเจน ให้ทำการ connect tether อันนั้นเข้ากับ ตัว อันนี้เหรอ กดยังไงอะ ไหนดูซิ โอ้ select with cursor เลยเหรอ pick up ว้าว เฮ้ย โอ้ย เจ๋งเจ๋ง เลือกงี้ได้เลยเหรอ <laughs> โอเค ให้วางตรงนี้นะครับ ให้ทำการซ่อมแซมเส้นของ tether ทั้งหมด ดูเหมือนว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นโยงออกซิเจนนะครับ แล้ว tether น่าจะเป็นสายเชื่อม กับตัวโรเวอร์ แต่ตัวโรเวอร์นี่ดูเหมือนจะพังแล้วนะ อ่าฮะ โอเค ไป ตอนนี้เป็นไงกันบ้างทุกคน โควิดนี่เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าระห่ำเลยนะ กระหน่ำหนักหนาสาหัสกว่าที่เคยเป็นมาทั้งหมด จริงๆก็โทษใครไม่ได้ ไม่สามารถโทษประชาชนได้ แต่จะโทษใครนี่ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าจะโทษใครดี <laughs> เอ้ย มีเวลาเตรียมตัวตั้งนาน แต่ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ประเทศไทยนะ แย่มากนะครับ ตอนนี้ทุกคนลำบาก ทุกคนบางคนนี่สูญเสียทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งชีวิต ผมก็เสียเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ย้ายบ้านนะครับ <laughs> นั่นแหละนะ ช่วงที่หายไปนะครับ ผมทำการไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหม แล้วก็เป็นไข้อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันไม่ลงสักทีอะ ต้องนอนพักต้องแบบ นะ กว่าจะหายดีนะครับ กด F เพื่อทำการเปิดกระเป๋าที่วางอยู่ กว่าจะหายดีนะครับ ก็ พอหายดีต้องเรียกว่าพอหายดีดีกว่า พอหายดีก็ติดภารกิจนะครับ ทำการย้ายบ้านนะ ทำการย้ายบ้านย้ายเข้าของ ก็เลยไม่ได้มาทำช่อง ไม่มีจังหวะเหมาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไปทำอย่างอื่นต่อด้วยนะครับ เพื่อหาเงินนะ คือช่องนี้ตอนแรกคิดว่าจะใช้เป็นเส้นทางหลักในการหาเงิน แต่ก็ดูจะยากเกินไปนะครับ ดูจะยากเกินไป โอเค เมื่อกี้เราเหมือน เราจะสลับกระเป๋านะครับ กับอันนี้นะ อันแตกเนี่ย อันที่มันแตกๆเมื่อกี้มันลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แล้วดูเหมือนว่าอันข้างบนเนี่ยจะเป็นแท้งออกซิเจนใช่ไหมเนี่ย ไหนดูสิ ออกซิเจนลด โอเค อุ้ย ตายละ เห็นชื่อผมด้วยนะ <laughs> เห็นชื่อ stream ผมด้วย บาเบล โอ้โห รู้กันหมดนะ อย่า add กันมานะ ไม่รับหรอก <laughs> โอเคนะครับ ให้ทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมานะ แล้วก็ pick up work light นะครับ store in backpack โดยการกด F เป็นแสงสว่างนะครับ โอเค แม่ อันนี้คือหลุดนะเนี่ย บาเบลเนี่ย อันนี้คือหลุดเลยนะครับ ปกติเวลาถ้าเกิดมันขึ้นชื่อแบบนี้เนี่ย ผมจะเปลี่ยนชื่อ stream ให้เป็นติด Channel นะ ทุกคนจะได้สามารถรู้ได้ว่าเป็นผมนะ แต่นี่คือชื่อส่วนตัวนะครับ บาเบล <laughs> ชื่อส่วนตัวนะ กลายเป็นว่าเห็นกันหมดเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะ โอเค ให้ไปไหนอะเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน Head toward to the blue beacon นะครับ ให้ไปทำการเดินไปทางนู้นใช่ไหม Whoops Whoops กระโดด จอจอ โอเค มาถึงแล้วครับนะที่ Blue Beacon นะ Beacon คืออันนี้ใช่ไหม หยิบไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มี Oxygenator เหมือนกัน ให้ทำอะไร Retrieve the terrain tool อันนี้ใช่ไหม F กด E เพื่อ equip สวมใส่ ไอ้ปืนดูดๆที่เห็นในตัวอย่างเกมนี่หว่านะครับไอ้อันนี้นี่คือเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะ มันเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะทำการจัดการสร้างหรือลบนะครับพื้นผิวต่างๆได้รวมถึงใช้ในการเก็บนะทรัพยากรต่างๆ มาไว้ใช้งานด้วยนะครับทำการรวบรวม compound นะครับจาก Deposit เพื่อที่จะทำการสร้าง tether โอเค อันนี้คือ compound ใช่ไหม นะครับ มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ compound ก็คือ อะไรดีอะ มันเป็นสารประกอบหลักก็แล้วกันนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ดูด อุ้ย มันลากๆเลยอะ คือไอตอนดูในตัวอย่างยังไม่ค่อยรู้สึกนะ แต่พอมาจับใช้เองแล้วคือแบบ มันเหมือนกับสเปรย์ในโปรแกรมวาดรูปอะคุณผู้ชม มันไถๆได้เลยอะ เฮ้ยแจ๋ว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  <laughs> โอเคนะครับ ได้แล้ว compound รู้สึกว่าจะอยู่ตรงกระเป๋านะครับ สร้าง tether โดยการกดปุ่มนี้ ปึ๊บ press button มันก็จะนำทรัพยากรที่เราเก็บได้นะครับ ไปปริ้นนะออกมาเป็น item โอเค ให้ไปที่สัญลักษณ์สีเขียว ทำการสร้าง tether line นะครับ ไปตรงนู้นนะ เพื่อให้ออกซิเจนให้กับเรานะครับ โอเค สร้างยังไง กด T นะครับ ปึ๊บ โอเค โอเคคือตอนนี้เนี่ยผมก็ย้ายบ้านนะครับ คือยังไม่ได้ย้ายไปอยู่นะ แต่ว่า เอาเขาเรียกว่าไงนำเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วก็เตรียมตัวนะครับ แบบว่าคือจะไปนู่นเนี่ย มันก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์มีนู่นมีนั่นก่อนใช่ไหมก็เลยต้องแบบ ย้ายข้าวของที่ อาจจะยังไม่จำเป็นมากนักพวกแบบข้าวของจิปาถะตู้โต๊ะเตียงอะไรพวกนี้ไปนะครับ ส่วนที่จะตามไปท้ายสุดน่าจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะ ก็ย้ายไปนะปกติคือการย้ายบ้านเนี่ยไม่ได้น่าเศร้าหรอกนะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะ เพราะว่าบ้านที่ย้ายไปเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เหมือนเป็นบ้านที่มีอยู่แล้วนะ เป็นบ้านหลังที่2นะครับ ส่วนบ้านที่จะต้องขายเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ตั้งแต่เกิดนะครับ ก็มันน่าเศร้าตรงที่ว่ามันเป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เกิดนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าต้องขายเพื่อเอาเงินมานะเอาเงินมาใช้แก้ขัดนะครับ ช่วงโควิดที่ธุรกิจล้มนะครับ ธุรกิจของบ้านนะครับ ค่อนข้างที่จะขาดทุนนะ เลยต้องทำการหาแหล่งเงิน มันก็หาอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากขายทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปนะครับ เหมือนไอ้รัฐบาลบ้าเนี่ยนะครับ ที่แบบว่า อยากจะเพิ่มรายได้ให้ประชาชนเพิ่มยังไง เพิ่มโรงจำนำให้ทุกคนเอาของไปขายทุเรศมากบอกแค่นั้นแหละ นะทุเรศมากครับ ให้ทำการเก็บเรซินนะหรือก็คือยางนะเรซินก็คือยางชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ โอเค แต่เรซินเนี่ยเราอาจจะได้ยินนะครับแบบค่อนข้างที่จะบ่อยนะในแบบโมเดล figure สวยๆ <laughs> งานเรซินนะครับอยากได้มากเลย แต่ว่าไม่มีเงิน โคตรแพงนะทำการสร้างอะไร print canister นะครับ สร้างถังขึ้นมา โอเค สร้างถังมาทำไมอ่ะ อ่าฮะ นี่คือถังนะครับ canister แล้ว กระสวยอวกาศ Build a ramp to the shuttle pod อ๋อ shuttle pad สิไม่ใช่ shuttle pod shuttle pad มันเป็นทางขึ้นแต่ว่าทางขึ้นมันขาด อ่าฮะ กระโดดขึ้นไม่ได้ ต้องทำการสร้างแรมป์ขึ้นไปครับ โอเค แล้วก็เอาปืนออกมานะครับ เรียกว่าปืนเลยแล้วกันเนาะ มันเข้าใจง่ายดี ทำการ collect soil นะครับ collect soil อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือสร้างถังขึ้นมาเพื่อเก็บดินเข้าไปในถัง แล้วก็จะสามารถที่จะสร้างหรือพ่นดินออกไปได้เหมือนที่เห็นในตัวอย่างกันเองนะ เดี๋ยวนะ เก็บให้เต็มก่อนนะครับ มันมีวงอยู่ใช่ไหมเนี่ย วงหลอดนะครับ แล้วก็เหมือนตรงถังมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ดูดเข้าไป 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 ขุดดิน ขุดดิน พนักงานขุดดิน โอเค เต็มแล้วครับ กลายเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ยังไงต่อ ทำการสร้างแรมนะครับ กด Alternate ค้างไว้เพื่อทำการเปลี่ยนโหมด ตรงลูกศรนะครับ เห็นไหม มันจะมีขึ้นกับลงนะครับ ลงคือดูดนะ ขึ้นคือพ่น โอเค ตึ๊บ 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 ไม่ได้ฮะ ต้อง slope นิดนึง Slope ก็แย่แล้วเนี่ย โอเค ตัดแต่งตัดแต่งตัดแต่ง เฮ้อเป็นทางขึ้น attempt to launch นะครับ พยายามที่จะเปิดการใช้งาน small shuttle กด F เพื่อเข้า อ้าว launch into orbit เฮ้ย tutorial จบแล้วเหรอ เร็วไปเปล่า กด need thruster อ้าว ไม่มีไอพ่นครับ เป็นกระสวยอวกาศที่ไม่มีไอพ่นนะตอนนี้ โอเค นึกว่าจบแล้ว tutorial นะ ยังนะครับ ยังก็ว่ามันสั้นไป กด Tab ในการเปิดแคตตาล็อกขึ้นมา เพื่อที่จะดูว่ามี item อะไรให้ unlock บ้างนะครับ กดตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็ solid fuel thruster อันนี้คือสิ่งที่เราต้องสร้างใช่ไหม ต้องการอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็แอมโมเนียมนะ อย่างละ1แล้วก็ cost นะครับ ราคา 500 ไบต์นะ คืออะไร 500 ไบต์ close your catalog research sample นะครับ ไปตรงนู้นเพื่อทำการ เขาเรียกว่าอะไรอะวิจัยเหรอ sample นะ วิจัย sample วิจัยตัวอย่างอะไรบางอย่างนะครับ โอเควาง tether ไปครับ อุ้ย อะไรอะ <laughs> ทะเลถลายทะเลถลายทะเลถลายโอ้ยเป็นโพรงลงมา เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละที่มันเรียกว่าสำรวจครับคุณผู้ชมนะ มันมีแบบ secret แบบ secret place อะไรอุ้ย ดูเหมือนว่าลงไปแล้วคงจะไม่ได้ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันไม่มีทางขึ้นอ่ะ ต้องสร้าง ramp ขึ้นมาครับ แต่ว่า มันเป็นนอกลู่นอกทางเอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เล่นยาวเนี่ย ค่อยสนได้เต็มที่ครับ โอเค ขึ้นมานะ มาตรงนี้ วาง tether ไม่เชื่อมไม่เชื่อม ปึ๊บ ปึ๊บ Research Sample กด F นะครับ ค้างไว้เพื่อทำการสแกน อ๋อ ได้เป็นไบต์นะครับ byte gain โอเค ได้เป็นไบต์มานะครับ ตรงนี้ครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ โอ้ Open Catalog ครบแล้วนะครับ 535 กดวิจัย Unlock เรียบร้อยนะครับ Print a small printer from your backpack small printer Small printer ครับอันนี้ใช้ compound โอเค small printer วาง examine the small printer ingredient hologram อันนี้ใช่ไหม กด F นะครับในการเปิดดู โอ้ โอเคมันคือ แร่ต่างๆ ใช่ไหมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็แร่ต่างๆที่มีในเกมนะครับ โอเค ต้องหาอลูมิเนียมกับแอมโมเนียมมาใส่นะครับ ถึงจะสามารถสร้างได้ใช่ไหม Return a small printer to your backpack นะครับ โอเค เก็บไป เก็บ ไงต่อ Build a tether line to the orange beacon นะครับ ไปตรงนู้นนะครับ เอาละ เฮ้ย เฮ้ย tether หมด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  มานี่ โอเค เฮ้ย โคตรเจ๋ง เอาละเรียบร้อยครับ ไป ไปกันเลย เริ่มคล่องแล้ว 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 เฮ้ย มันเจ๋งมากนะเกมเนี้ย มันแบบ mood เกมมันสบายๆ ชิลๆอ่ะ ถ้าใส่เพลงชิลๆเข้าไปแล้วก็แบบ เอาตัวหนังสือออกนะครับ มันกลายเป็น cinematic สวยๆ ได้เลยนะเนี่ย อ๋อ ใส่เพลงเข้าไปครับนะแต่ตอนนี้ยังนะครับนะ เล่นแบบทดลองก่อน <laughs> โอเคกลับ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 ทะเลทลายอีกแล้ว อ่ะ ไปต่อไปต่อนะครับ ไปต่อ นี่สำรวจอวกาศนะครับ นะ ถ้าจะทำมันก็ทำได้นะ ไม่ต้องรอถึง7 ปีหรอกโถ <laughs> ประเทศไทยจะไปดวงจันทร์ใช่ไหมภายในเวลาเท่าไหร่7 ปีป่ะ บอกเลยเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าสภาพบ้านเมืองกับการบริหารเป็นอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะออกไปอวกาศมันต้องใช้ทรัพยากรทั้งทรัพยากรมนุษย์และทรัพยากรคน เอ้ยไม่ใช่ทรัพยากรทรัพยากรทางธรรมชาตินะ ความรู้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน งานพวกนั้นมันเป็นงานที่อันตรายนะครับนะพลาดมาก็ถึงกับชีวิต จะมาทำเล่นๆไม่ได้ จะให้เกิดการคอร์รัปชันระหว่างการทำงานไม่ได้นะครับ ผมพูดเลยว่าตอนเนี้ยรัฐบาลเนี้ยนะคอร์รัปชันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วก็ ไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องให้ผมพูดหรอกแต่มันมีหลักฐานอยู่แล้วนะครับมันเป็นรัฐบาลที่คอร์รัปชันสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็เรียกได้ว่า ไม่คือมันมีความคอร์รัปชันอ่ะ มันมีแต่ความโกงกินอ่ะ การพอมันเกิดการโกงกินการทำงานมันจะราบรื่นได้ยังไงอ่ะจริงไหมล่ะว่าแต่ให้ทำอะไรวะ <laughs> บ่นมันเต็มที่เลย <laughs> บ่นมันเต็มที่ gather laterite นะครับ แล้วก็เมื่อกี้แอมโมเนียมนะคุณผู้ชมนะ อันนี้คือแอมโมเนียมนะครับ ผมเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นะ ก็ได้มาแล้วนะครับ2อันนะ ส่วนตรงนี้เป็น laterite นะครับ เพื่อเอาไปสร้างเป็นอลูมิเนียม โอเค โมแต่บ่นไอตู่นะครับ โอเค คือตอนนี้ใครๆก็ด่าครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องหลบๆซ่อนๆในการพูดอีกต่อไปนะ เราต้องพูดนะครับ เราต้องด่านะครับ เราทำได้แค่นั้นแหละครับคุณผู้ชม <laughs> เราจะได้แค่นั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำนะ มันต้องช่วยกันนะอย่างน้อยผมคิดว่านี่คือการช่วยอย่างหนึ่งนะ เหมือนกับเราต้องทำอะไรได้บ้างอะพูดออกไปนะครับ พูดออกไป อย่าไปกลัว เมื่อกี้ผมทำการ ทำโดยไม่บอกคุณผู้ชมอีกแล้วนะ ก็คือเขาบอกให้ทำการ connect cable นะ เข้ากับไอ้เครื่อง furnace อันนี้นะครับ ก็คือเครื่อง smelt นะ น่าจะเป็นเครื่องเผานะ เป็นเตาหลอม smelt resource ต่อไฟเข้าไปให้เครื่องมันสามารถใช้งานได้นะครับ โอเคทำไปโดยที่แบบ คือพอนั่งด่ามันก็กลายเป็นนี่ไง ไม่ได้เล่นเกมนะครับ ไม่ใช่เล่นเกมสิ เล่นเกมไปก็ไม่พูด <laughs> โอเค ช่างมันนะ ก็อย่างบอกนะก็อย่างที่บอกครับทำอะไรไม่ได้นะครับ ทุกคนจะด่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ด่าได้นะครับ แต่ด่าอย่าเอาสะใจอย่างเดียวนะ <laughs> ด่าต้องรู้ด้วยว่าเราด่าทำไมนะครับ ด่าเพราะอะไร เหตุผลที่เราด่านะครับ โอ้ดูเหมือนว่าตอนเผาเนี่ยไอ้ข้างล่างก็หายไปนะครับ ข้างบนก็เพิ่มขึ้นมานะ Laterite เนี่ยน่าจะเป็นสินแร่นะครับ ส่วนข้างบนนี้เป็นอลูมิเนียมที่ทำการ เผานะครับทำการหลอมขึ้นมาแล้วนะ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอ้โห quest บอกว่าให้ทำการ print a small generator from your backpack นะครับ backpack ขึ้นมาแล้วก็ small generator นะครับ เครื่องปั่นไฟขนาดเล็ก สร้างขึ้นมาด้วย compound โอเค แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ close backpack ให้วางตรงนี้ อ่าฮะ cable socket นะครับ นี่ไง เป็นสายไฟนะครับ ต่อเข้าไป โอเค ทำการ gather organic from nearby flora ไอ้พวกนี้เป็นพืชสินะ โอเค ก็จะได้ออร์แกนิกมาครับ ก็เป็นพวกแบบ พวกใบไม้ใบหญ้านะ เอามาทำการปั่นไฟได้นะครับ เอามาเผานั่นเองนะ โอเค แต่เราจะเผาทำไมในเมื่อเราก็เสร็จงานแล้วไม่ใช่เหรอ collect aluminum ครับได้อลูมิเนียมมาแล้ว ปึ๊บ ทำการ print solid fuel thruster ได้เลย เปิดกระเป๋านะครับ วาง small printer ลงไป ต่อสายไฟ เดี๋ยวทำไมต่อแบบนี้ ได้เหมือนกันแหละนะครับ ใส่แอมโมเนียมลงไปครับ แล้วก็ใส่อลูมิเนียมที่เราเพิ่งหลอมมาเมื่อกี้ โอเค เท่านี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เอ๋ อ๋อ Eximine นะครับ แล้วก็ ไม่พอเหรอ มันไม่สร้าง ต้องการ2เหรอ อ๋อ เปล่ามันเรามี2อันใช่ไหมแอมโมเนียมเรามี2อันต้องการ1นะครับ ตรงนี้ปุ่มเป็นสีเขียวกดได้ โอเค ไอ้กรอบข้อความนี่ก็ใหญ่ไปนะบังทัศนวิสัย ปริ้นเหมือนไอ้นี่เลยอะเครื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่อง 3D ปริ้นนะครับ โอเค แล้วก็ pack item package item ครับ ใส่กระเป๋าได้นะ โอเค Return to the shuttle pad with the solid fuel thruster อันนี้เอากลับไปด้วยได้ไหม เอากลับไปทำไมไม่รู้อะแต่ว่า เอากลับไปแล้วกัน เฮ้ย ดูเหมือนว่าพอใส่อยู่บนนี้มันยังทำงานอยู่ด้วยนะ อ๋อ แปลว่าไอ้หลอดอันนี้มันเป็นหลอดไฟฟ้าใช่ไหม อันนี้เป็นหลอดออกซิเจนนะครับ โอเค แจ่มนะ ไป กลับไปกัน วู้ วู้ วู้สวย ว้าว สวยมาก ผู้ชมดูดิ คือ map ในเกมนี้นะครับ1 map เนี่ยมันคือดาว1ดวงเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นเนี่ยพื้นมันจะโค้งๆนิดนึงนะครับ มันจะโค้งๆนิดนึง เพราะว่าโลกมันกลมไง มันก็น่าสนใจที่ว่าเราสามารถจะเดินทางไปที่ดาวดวงอื่นได้นะครับ เพื่อสำรวจหรือว่าหาทรัพยากรที่ดาวที่เราอยู่อาจจะไม่มีนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็เรื่องนั้นก็คงจะต้องว่ากันในตอนที่เล่นเกมนี้กันยาวๆอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนเล่นแบบเล่นตอนเดียวนะครับ โอเค Open Backpack กด Q แล้วก็ Package Solid Fuel Thruster นะครับ เอามาใส่ใช่ไหม โอเค ปึ๊บ Close Release Enable Cursor กดเพื่อ Unpack โอเค ดูดีโคตรนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่านี่น่าจะ โอ้ งดงาม แถมขยับอยู่ด้วยนะ อู้ มีเงาด้วยนะเวลา ว้าว โอ้ ไปกันเถอะ ชื่นชมความงามอยู่ได้ <laughs> โอเค exit นะครับ run into orbit หรือคือยิงจรวดเพื่อไปที่วงโคจรนะ run to another planet โอ้ก็คือยิงจรวดเพื่อไปดาวดวงอื่นเลย ไปดาวดวงอื่นสิ ไปดูกันหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะ ไป Let's go วู้ โอ้ สวยงาม อ้าว อ้าว ไหนบอกว่าจะไปดาวดวงอื่น <laughs> โดนหลอกเฉย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร งั้นก็คงต้องตัดจบกันตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนรวมทั้งผมเองนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตอันเฮงซวยนี้ไปด้วยกันนะ เราต้องรอดนะครับ รอดต่อไปนะ ใครที่ลำบากก็เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยนะ พยายามเข้านะ อย่ายอมแพ้นะครับ มันหนักหนาสาหัสกันจริงๆ แล้วก็ใครก็ตามที่ยังสบายดีอยู่ ยังแบบไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนัก ก็อย่าเพิกเฉยนะครับ ตระหนักถึงอย่างน้อยเนี่ย รับรู้นะครับ รับรู้แล้วก็เข้าใจนะ อย่าเป็นพวก ignore นะครับ อย่าเป็นพวกฉันไม่ได้เดือดร้อน ฉันก็ไม่สนใจ อย่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ที่เราจะทำให้คนอื่นได้คือเรารับรู้และเข้าใจนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็รู้ไว้นะ ถ้าดีก็ดีหน่อยก็ช่วยกันด่านะครับ เพราะว่าไอ้รัฐบาลเนี่ยมันทำงานด้วยพลังด่านะครับ ถ้าด่ามันถึงจะทำนะ ไม่งั้นมันไม่ทำนะครับ ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มัน คือรัฐบาลมันต้องทำงานตามระบบ มันต้องทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้ใครสั่ง ไม่ต้องให้ใครด่าอยู่แล้ว แต่อันนี้มัน ก็อย่างที่รู้กันนะ มันขึ้นมาปกครองโดยไม่ชอบธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องสนหัวใคร แต่พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย พอมันเกิดวิกฤตการณ์ที่มันจำเป็นต้องใช้ความ professional นะครับจำเป็นต้องใช้ความจริงจังในการทำงาน มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะอย่างการระบาดของโรคตอนเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ จะมาโกงกินจะมารับสินบนจะมาเอาแต่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นสภาพนี้ครับ นะผลกรรมก็ตกที่เราครับ ประชาชนตาดำๆนะประชาชนทั่วไป โอเค ก็กลายเป็นคลิปด่ารัฐบาลไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับในตอนต่อๆไปนะ ถ้าคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็สามารถบอกผมได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะ มันไม่ใช่ใต้คอมเมนต์สิ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ต่อไปเนี่ย คลิปต่อๆไปก็จะกลับไปเล่นนะ Going Medieval ต่อนะครับ ก็เว้นมาสักพักแล้วลืมไปแล้วว่าจะทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเจอกันนะในตอนหน้าของ Going Medieval นะครับ ส่วนเกมนี้เนี่ยแต่ยังไงก็เดี๋ยวดู feedback อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แต่ผมสนุกนะ enjoy ดีนะ จริงๆเกมที่ผมเลือกมาเล่นเนี่ยยังไงก็ผ่านการพิจารณามาดีแล้วแหละว่าผมสนุกนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้าใจ ขอบคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ ขอบคุณผู้ชมที่รอคอยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย